สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ใครทำใครได้ ใครกินใครอิ่ม ใครตัดได้ก็เรียกว่าเพาะไม่ขึ้น ใครได้พระสัมมาสัมพุทโธไว้ในตน ก็คงได้ผลสมความปรารถนา ลูกขอน้อมกราบคุณแม่บุญเรือนโตงบุญเติมด้วยเสียงเกล้า และกราบขอขมา ในการทำคลิปครั้งนี้จะต้องมีการหยิบจับรูปเคารพของคุณแม่ลูก ต้องขอขมาไว้ล่วงหน้าด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ก็มันมีคำถามอยู่คำถามหนึ่งนะครับ ซึ่งผมมักจะได้รับจากผู้ที่เข้ามาชมคลิปนะครับว่ารูปหล่อคุณแม่บุญเรือนที่เอามาตั้งเวลาที่ผมทำคลิปเนี่ย ไปหาเช่าได้ที่ไหน หรือว่าบางทีอยากได้รูปหล่อคุณแม่บุญเรือน จะไปหาได้ที่ไหนนะครับ วันนี้ผมก็เลยจะมาแนะนำช่องทางในการที่ว่าจะหารูปหล่อคุณแม่บุญเรือนโตงบุญเติมนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะบอกกันนะครับว่า คือผมไม่ได้มีรูปหล่อคุณแม่บุญเรือนอะไรมากมายนะครับ คนที่มีมากกว่าผมมีเยอะแยะนะครับ แล้วก็ผมเองไม่ได้ทำงานเงินเดือนสูงๆอะไรนะครับ กว่าจะได้มาแต่ละองค์เนี่ยก็อาศัยเก็บเงินอดออมนานนะครับ รูปหล่อองค์แรกนี่นะครับ องค์เนี้ยเป็นเนื้อเรซินนะครับ เป็นของที่มีพี่ท่านหนึ่งนะครับ ใน Facebook เนี่ยแหละ สมัยก่อนท่านทำแจกนะครับ ผมก็ได้มานะครับ แต่ว่าปัจจุบันนี้ท่านไม่ได้ทำแล้วนะครับ แล้วก็องค์นี้นะครับ เป็นเนื้อเรซินนะครับ สีขาวนะครับ เป็นของที่กลุ่ม Facebook คุณแม่บุญเรือนโตงบุญเติม ประวัติธรรมคำสอน เรือนบุญเติม เรือนเติมบุญ ตอนนั้นเขาทั้งกลุ่มเขาได้จัดสร้างนะครับ แล้วก็ให้คนในกลุ่มเนี่ยเช่าบูชากันนะครับ ไว้บูชาประจำครอบครัวนะครับ ก็สร้างตามจำนวนจองนะครับ ก็หมดไปนานแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นรุ่นเดียวกันนะครับ แต่อันนี้เป็นทองเหลืองนะครับ เป็นของที่กลุ่มคุณแม่บุญเรือนเรือนบุญเติมเรือนเติมบุญจัดสร้างนะครับสำหรับองค์นี้เป็นของวัดอาวุธนะครับ แต่ว่าผมไม่ทราบปีนะครับ ก็ไม่เก่าหรอกครับ ใหม่ๆนี่แหละนะครับ แต่ว่าอันนี้ผมประมูลมานะครับแต่ก็ประมูลมานานแล้วนะครับ ทีนี้นะครับก็ ถ้าเราอยากจะมีรูปหล่อคุณแม่บุญเรือนเนี่ยเราจะไปหาได้จากที่ไหนนะครับ รูปหล่อหรือว่ารูปภาพของคุณแม่บุญเรือนเนี่ย จริงๆแล้ว ใครสร้างก็ได้นะครับเขาไม่ได้มีการจำกัดหรือห้ามไว้นะครับ มีทั้งวัดสร้างกลุ่มลูกศิษย์สร้างหรือว่าบุคคลสร้างเอาไว้ บูชากันเองก็มีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะมีมากมายนะครับ ช่องทางแรกที่จะหารูปหล่อคุณแม่บุญเรือนไว้บูชาก็คือ วัดอาวุธวิกสิตารามนะครับ บางพลัดนะครับกรุงเทพนะครับ วัดอาวุธเนี่ยเป็นวัดที่มีศาลาคุณแม่บุญเรือนโตบุญเติมนะครับ เป็นศาลาที่ประดิษฐานนะครับรูปหล่อคุณแม่บุญเรือนโตบุญเติมแล้วก็มีลูกศิษย์ลูกหาไปกราบไหว้นะครับ ที่นั่นน่ะเขาก็จะมีรูปหล่อของคุณแม่เนี่ย รวมถึงรูปภาพหรือว่าล็อกเก็ต แล้วก็ รูปเลี่ยมเขียวห้อยคออะไรเงี้ย เขาจะมีของเขาอยู่ประจำนะครับเพราะว่าเขาสร้างไว้คนไปกราบอยู่ที่นั่นอยู่บ่อยๆอย่างเงี้ย ก็จะมีรูปหล่อนะครับให้บูชานะครับ ราคาเนี่ย 2,500 นะครับหน้าตักประมาณ5 นิ้วนะครับฐานประมาณ5 นิ้วก็เหมือนประมาณองค์เนี้ยนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 2,500 นะครับคิดว่ายังไม่ขึ้นราคานะ ถ้าไปก็คือว่า โอกาสที่จะได้บูชาเนี่ยก็ 99% นะครับปกติเขามีไว้ตลอดนะครับ เผื่อไว้ 1% เผื่อเขาหมดนะครับ แล้วก็ ที่2นะครับก็คือ วัดสัมพันธวงศ์นะครับกรุงเทพเหมือนกันที่วัดสัมพันธวงศ์เนี่ยก็เป็นวัดที่เกี่ยวเนื่องกับคุณแม่อย่างมากนะครับคุณแม่ก็ไปฝึกกรรมฐานที่วัดนี้นะครับ ที่วัดนี้ก็มีพิพิธภัณฑ์ของคุณแม่บุญเรือนนะครับ ผมคิดว่านะวัดสัมพันธวงศ์เนี่ยเขาก็สร้างรูปหล่อสร้างวัตถุมงคลของคุณแม่อยู่เรื่อยๆนะ มีโอกาสที่ว่าจะมีรูปหล่ออยู่นะแต่ว่า วัดสัมพันธวงศ์เนี่ยผมไม่ยืนยันนะแต่ว่าเอาไว้เป็นเป้าหมายที่ว่าถ้าไปอ่ะก็อาจจะมีนะครับ แต่เกิดที่วัดอาวุธเนี่ยคือมีแน่นอนนะครับ หน้าตัก5 นิ้วมีผมก็เห็นมีหน้าตักใหญ่กว่านั้นก็มีนะแต่ราคาก็จะมากกว่านั้นนะครับ อันนี้คือช่องทางแรก นะครับก็คือวัดอาวุธเนี่ยเป็นหลักนะครับ รองมาก็เป็นวัดสัมพันธวงศ์ จริงๆวัดที่อื่นๆที่เขาสร้างรูปหล่อคุณแม่บุญเรือนเนี่ยก็มีอีกหลายวัดนะครับ เพียงแต่ว่าวัดเหล่านั้นนะเขาสร้างจำนวนไม่มากนะครับ พอคน จองหรือว่าอะไรต่างๆไปก็หมดไปนะครับ บางทีอาจจะเหลือตกค้างอยู่แต่ก็อาจจะน้อยนะครับ ก็เลยผมก็ไม่สามารถจะแนะนำได้ว่าวัดแห่งอื่น ที่ไหนที่จะมีนะครับแต่ว่าสัมพันธ์ วัดอาวุธเนี่ย มีแน่นอนนะครับ ทีนี้ช่องทางที่2นะครับที่เราจะไปหา รูปหล่อนะครับ ก็คือเป็นเว็บประมูลพระเครื่องนะครับ ปกติก็จะมี ที่ผมเข้าอยู่บ่อยๆนะก็จะมีเว็บ U Amulet กับเว็บ gpra.com ครับทั้ง2เว็บไซต์เนี่ยก็คือเป็น ตลาดที่ว่าเขาเหมือน ให้เช่าหาพระเครื่องนะ ก็จะมีมาลง นานๆทีจะมีนะครับ ประมาณอาจจะเดือนหนึ่งหรือ2เดือนอันนี้แล้วแต่จังหวะนะแต่ว่า มันไม่บ่อยนะครับก็ไม่ค่อยมีคนเอามาลงเหมือนกันนะอาจจะเป็นเพราะว่ามันอาจจะส่งยากหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ย หรือว่า อะไรก็ตามนะแต่ว่ามันไม่ได้มีมาบ่อยๆนะครับ แต่ว่าเว็บยูผมก็เพิ่งเห็นนะครับมีลงไปเมื่อ อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยนะครับแต่เป็นองค์เล็กๆนะครับ ทั้งสองเว็บไซต์เนี่ยถ้าเกิดว่า เราเป็นคนที่ซื้อขายหรือว่าสะสมพระเครื่องเนี่ยก็จะรู้จักกันดีนะครับ แต่ว่าผมเชื่อว่าคนที่มาดูคลิปของผมเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นคนที่ ไม่ใช่นักสะสมพระเครื่องนะ แล้วก็จะเป็นคนที่ ไม่ใช่เซียนพระไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นเหมือนคนผ่านมาดูแล้วก็ อยากศึกษาเรื่องคุณแม่บุญเรือนอาจจะยัง ไม่ค่อยรู้อะไรมากด้วยนะครับซึ่งผมคิดว่า คนเหล่านี้ท่านเหล่านี้ก็คือเป็นเป้าหมายของผมนะที่ว่า อยากจะสื่อสารกับผู้ที่เข้ามาใหม่ๆนะ แต่สำหรับท่านที่แบบเขานับถือคุณแม่มานานๆเป็นนักสะสมพระเครื่องเป็นเซียนพระเนี่ยคือ คลิปของผมเนี่ยคือแบบก็ไม่มีประโยชน์สำหรับเขาอะนะ ช่องทางหนึ่งวัดอาวุธช่องทางที่2ก็คือเว็บประมูลพระเครื่องนะครับเว็บ U เว็บ G อย่างเงี้ยแต่ผมเชื่อว่าคนที่มาดูคลิปผมเนี่ย ช่องทางนี้เป็นช่องทางที่ ลำบากนะครับเพราะว่าไปเป็นสมาชิก เว็บ G เว็บ U เนี่ยก็ต้อง สมัครก่อนยืนยันตัวตนส่งบัตรประชาชนอะไรเงี้ยมันก็มีขั้นตอนของเขาอะนะ แต่ว่าผมเป็นมานานมากแล้วผมก็จำไม่ค่อยได้เหมือนกันขั้นตอนเป็นไงแต่ผมคิดว่าช่องทางนี้อาจจะไม่เหมาะกับ คนที่ตามคลิปของผมอยู่นะ ทีนี้ช่องทางที่3นะครับ Facebook นะครับอันเนี้ย ผมเชื่อว่าคนส่วนใหญ่นะ ก็จะเล่น Facebook กันเป็นมี Facebook อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ในกลุ่ม Facebook เนี่ยมันก็จะมีกลุ่มของคุณแม่บุญเรือนเนี่ยมีเยอะกลุ่มนะครับ แต่ว่าที่คนเยอะๆแล้วก็มีการเคลื่อนไหวมีอะไรต่างๆเนี่ย ก็อาจจะมีสัก 4-5 กลุ่มนะครับ ในนั้นน่ะก็จะมีการ มีทั้งกลุ่มที่แบบว่าเผยแพร่ธรรมะ แล้วก็เป็นกลุ่มที่เปิดให้ซื้อขายกัน ให้เช่าหากันก็มีนะครับ ถ้าเกิดท่านเล่น Facebook เป็นท่านมี Facebook เนี่ย ท่านก็เข้าไปหากลุ่มเหล่านี้นะครับ ซึ่งผมว่า จะไม่อยากจะไปบอกว่ากลุ่มนั้นกลุ่มนี้อะไรนะ แต่ท่านเข้าไปเหอะ ท่านพิมพ์ว่า กลุ่มคุณแม่บุญเรือน ชมรมคุณแม่บุญเรือนหรืออะไรเงี้ย เดี๋ยวมันจะขึ้นมาใช่ไหมปุ๊บท่านก็เลือกดูนะ กลุ่มไหนที่คนเยอะๆนะครับ แล้วก็มีการเคลื่อนไหวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ท่านก็เข้าไปอยู่ในนั้นนะครับ แล้วก็ไปศึกษาเอานะครับว่า คนไหนเขาลงขายอะไรอะไรอย่างเงี้ย มันก็ต้องใช้เวลานะครับ ที่จะเข้าไปดูตรงจุดนั้น อย่างกลุ่มของ คุณพักมรดกไทยนะครับ อันนี้เขาก็มีกลุ่มใน Facebook นะ เป็นกลุ่มพระเครื่องของคุณแม่บุญเรือนเนี่ย ในนั้นเขาก็เปิดให้มีการเช่าหากันนะครับ ผมก็เคยเห็นมีคนเอารูปหล่อไปลงหลายครั้งนะ ในกลุ่มนี้ เข้าไปกลุ่มของคุณพักมรดกไทยก่อนก็ได้นะ กลุ่มนี้เขามีการซื้อขายอะไรกัน แบบมีการเคลื่อนไหวอยู่ตลอดนะครับ หรือเข้าไปในกลุ่ม ถ้าเกิดอยากศึกษาเรื่อง คำสอนหรืออะไรก็เข้าไปกลุ่ม คุณแม่บุญเรือนโตงบุญเติม ประวัติธรรมคำสอน เรือนบุญเติมเรือนเติมบุญนะครับ อันเนี้ย ก็จะมี คำสอนอะไรต่างๆนะครับ อันนี้ช่องทางที่3เนี่ยคือเข้าไปตามกลุ่ม Facebook เนี่ยใน Facebook เนี่ย มีคนที่เขาให้เช่าซื้อขายกันอยู่ แล้วก็มีคนที่เขาเป็นลูกศิษย์นะครับ แล้วเขาก็จัดสร้างพระเครื่องเนี่ย คือเหมือนกับว่าเขาสร้างเกือบ เป็นที่ระลึกนะเขาสร้างเกือบทุกปีนะ มีหลายท่านนะ แต่ว่าผมขออนุญาตไม่พูดชื่อนะ เพราะว่าเดี๋ยว มันไม่ดีครับ เพราะเราไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไร ถ้าเกิดว่ามันมีข้อผิดพลาดเดี๋ยวเราจะแย่ไปด้วยนะครับ แต่มีหลายท่านนะ มีทั้ง ที่เป็นพระแล้วก็เป็นฆราวาสอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่เขาก็จะอยู่ในกลุ่ม พวกนี้แหละครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเห็นเองแหละว่าเนี่ย ปีนี้เขาจะสร้างรูปหล่อนะอะไรเงี้ย เปิดให้สั่งจองอะไรเงี้ย มันก็มีนะครับ ปีที่ผ่านมาก็ มีอยู่2ท่านนะ ที่เขาสร้างนะ แต่ว่าผมก็ไม่ได้จองนะ ผมก็ไม่ค่อยมีนะครับ ไม่ใช่ ผมก็มีแต่ว่าไม่มากนะครับ ก็เลยไม่ได้จองนะครับ อันนี้คือช่องทางที่3นะครับ ก็คือในกลุ่ม Facebook นะครับ แล้วก็ช่องทางต่อมาช่องทางที่4ช่องทางนี้ก็ อาจจะค่อนข้าง ผมจริงๆแบบมันเหมือนเดี๋ยวจะดราม่าเอาเป็นว่า ผมไม่ได้แนะนำแต่ว่าผมบอกให้รู้แล้วกันว่ามันมีนะครับ ช่องทางที่4คือ เว็บช้อปปิ้งออนไลน์นะครับก็คือที่เรารู้จักกันดีครับ Shopee Lazada อย่างเงี้ย เขาก็มีรูปหล่อคุณแม่บุญเรือนให้เช่านะ แต่ผมอะ มันมีของปลอมด้วยนะบางอันนะ คือถ้าเขาเลียนแบบรุ่นนู้นรุ่นนี้อะไรเงี้ยเราต้องพิจารณาดูให้ดีนะ แต่ที่ผมจะแนะนำนี่คือมันจะมีร้านค้าเนี่ยถ้าเข้าไปเหอะพิมพ์คำว่าคุณแม่บุญเรือนเข้าไปเนี่ย เดี๋ยวจะมีรูปหล่อขึ้นมานะ แต่อันเนี้ยคือต้องบอกว่าร้านค้าน่ะเขาทำขึ้นมานะครับ เขาทำขึ้นมาแบบเราก็เช่าไปซื้อไปจะบูชา แล้วราคาก็ถูกนะครับรวมค่าส่งแล้วเนี่ยน่าจะประมาณ300คือไม่ใช่เนื้อโลหะนะครับ ผมก็ไม่เคยเช่านะ แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นแบบ ปูนปลาสเตอร์หรืออะไรเงี้ยแล้วเขาก็พ่นสีทองนะพ่นสีทองบ้างสีเงินบ้างอะไรเงี้ยแต่ราคามันจะอยู่ประมาณนี้แหละ300นะ คืออันเนี้ยต้องบอกว่า เขาไม่ได้ออกจากวัดอะไรมันเหมือนกับเป็น เขาทำขึ้นมาน่ะเหมือนสมัยก่อนที่เราไปร้านสังฆภัณฑ์น่ะแล้วเราก็ไป เปลี่ยนพระพุทธรูปมาเงี้ยแล้วก็ไปถวายวัดอ่ะคือร้านเขามี ให้เช่าอยู่แล้วอ่ะ เราก็เอาไป แต่ว่าเขา จะทำพิธีหรืออะไรก็ไม่คงไม่ได้ไม่รู้นะครับแต่ว่ามันไม่ได้ออกจากวัด ช่องทางเนี้ยคือ เดี๋ยวคนจะหาว่าเอ้ย ทำไมแนะนำให้ไปหาของ เหมือนของโรงงานหรืออะไรเงี้ยผมไม่ได้แนะนำผมบอกเฉยๆว่ามันมีอยู่ บางคน ไม่มีเงินนะพูดง่ายๆ อยากมี ไว้บูชาหรืออะไรเงี้ยถ้าเกิด300พอหาได้เงี้ย มันก็เป็นช่องทางนึงอ่ะแต่อันนี้คือผมก็ต้องบอกนะว่ามันเป็นของที่ร้านเขาทำขึ้นนะ แต่ถ้าเราอยากได้อยากมีอะไรเราก็ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรนะก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับ อันนี้คือช่องทางที่4นะครับช่องทางแรกนะครับวัดอาวุธช่องทางที่2เว็บประมูลพระเครื่องช่องทางที่3กลุ่ม Facebook ช่องทางที่4คือเว็บช้อปปิ้งออนไลน์ช่องทางที่5ไม่ต้องมี <laughs> คือถ้า4ข้อที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ยัง เราว่ามันยากนะ จะไปวัดอาวุธก็ไกล นะ จะไป เช่าในเว็บประมูลก็ทำไม่เป็นนะ เราก็ ใช้โทรศัพท์อาจจะไม่ค่อยเก่งด้วยเข้า Facebook เล่น Facebook ไม่เป็น จะไปซื้อจาก เว็บช้อปปิ้งออนไลน์ก็มันเป็นของร้านค้าอะไรเงี้ย คือผมก็บอกว่าถ้าสุดท้ายแล้วก็คือต้อง เราก็ไม่ต้องมีคือ วันหนึ่งนะถ้ามันพร้อมนะมันจะมีเองนะ แต่ตอนนี้ถ้าเรายังไม่พร้อม เราก็นึกถึงคุณแม่บุญเรือนนะครับแล้วก็สวดมนต์นั่งสมาธินึกถึงท่านนะครับ แล้วเดี๋ยวว่า ก็จะมาเองนะครับหรือว่าถ้าเกิด เรายังไม่มีรูปหล่อเราไปหารูปภาพ นะครับ รูปภาพใส่กรอบไว้บูชาที่บ้านก็ได้นะครับอย่างที่ผมเคยบอกใน หลายๆคลิปแล้วว่า กลุ่มคุณแม่บุญเรือนโตงบุญเติม เรือนบุญเติมเรือนเติมบุญน่ะ กลุ่มนี้นะกลุ่ม Facebook เนี่ย เขามีรูปคุณแม่นะแจกอยู่เรื่อยๆนะครับคือไม่ได้แจกบ่อยนะก็เป็น ตามระยะเวลาของเขาอะเพราะว่าทุกอย่างมันฟรีหมดนะครับก็ต้องเป็นเงินของแอดมินอะไรเงี้ย เขาไม่ได้แจกบ่อยแต่มันก็มีโอกาสนะครับอย่างผมเองตอนที่เข้าไปอยู่ในกลุ่มอะผมรอเป็นปีนะกว่าจะได้รูปคุณแม่น่ะ เพราะลงชื่อไม่เคยทันเลย คือเราไม่ได้เล่น Facebook ตลอดอ่ะพอเปิดเข้าไปเต็มแล้วเต็มแล้วนะ แต่ตอนนั้นผมก็ไม่ได้ท้อนะก็รอรอรอแล้วก็นึกถึงอธิษฐานคุณแม่ด้วยวันหนึ่งก็ได้นะครับ แล้วต่อมาก็ได้มาอีกได้มาอีกนะครับจนเดี๋ยวนี้ผมก็ เขาให้ผมก็ไม่เอาแล้วนะครับ นี่นะครับและอีกอย่างนะแบบถ้าเรา ศรัทธาคุณแม่นะเรา เดี๋ยววันหนึ่งก็จะเป็นไปได้เองครับอย่างผมอะตอนแรกเนี่ยผมไม่มีรูปหล่อเหล่านี้เลยนะ หนึ่ง ไม่มีเงินไม่มีเงินแต่ว่าไม่ได้มีเงินเหลือมากพอที่จะ ไปเช่าไปอะไรเงี้ยแล้วก็กลัวของปลอมด้วยนะครับ ผมไม่รู้จะทำไง วิธีแก้ปัญหา ของผมก็คือ ผมปั้นเองนะครับ แต่ผมไม่มีฝีมือทางด้านศิลปะหรอกผมก็ปั้นของผมนะครับ แล้วก็เอาไว้บูชานะเนี่ยอันเนี้ยองค์เนี้ยเป็นองค์แรก ที่ผมเคยปั้นไว้นะครับ ก็ ถามว่า เหมือนไหม ในทางศิลปะแล้วไม่เหมือนหรอกครับ แต่ว่า ท่านเหมือนในใจผมอะ ผมก็ดูรูปท่าผาแล้วผมก็ปั้นออกมานะครับแต่ก็ ผมก็มีความศักดิ์สิทธิ์ของผมอะ ผมนับถืออะ ผมว่าศักดิ์สิทธิ์นะครับ แล้วหลังจากนั้นน่ะ ผมก็ยังไม่มีเหล่านี้นะ ผมก็ปั้นอีกนะครับตอนเนี่ยองค์นี้นะครับ องค์นี้ใหญ่หน่อยนะครับเนี่ย ผมก็ปั้นคุณแม่ขึ้นมาอีกนะครับ เป็นองค์ใหญ่ผมก็ไว้กราบไหว้ผม อยู่ที่บ้านเนี่ยผมก็เห็นเหมือนคุณแม่นั่งอยู่นี่ในบ้านเนี่ย นะครับ ผมก็ปั้นผมเองถามว่า เหมือนไหม ในทางศิลปะก็ต้องบอกว่าไม่เหมือนนะครับ แต่ถ้าในทางหัวใจของผมอะ เหมือนมาก แล้วบางทีนะ ท่านก็ยิ้มนะครับ บางทีท่านก็ดุนะครับ <laughs> อันเนี้ย อาจจะคิดไปเองนะครับ <laughs> อย่าไปซีเรียสนะครับเล่าให้ฟังเฉยๆนะครับ ผมเห็นคุณแม่นะบางทีนะเราทำดีมา คุณแม่ท่านก็ยิ้มนะบางทีคุยเรื่องธรรมะหรืออะไรเงี้ยท่านก็ยิ้ม บางทีนะเราไม่ค่อยดีอ่ะ <laughs> บางทีคุณแม่แบบบึ้งๆเลยอันนี้ <laughs> คิดไปเอง <laughs> ครับก็ทุกท่านนะครับ ที่ผมอยากจะบอกคือ ถ้าเรานับถือคุณแม่แล้วนะครับเดี๋ยว ทุกอย่างอ่ะ ก็จะ ค่อยๆมาเองนะครับ ผมเองเนี่ยเป็นเกษตรกรนะครับเป็นรับจ้างนะครับ แล้วก็ รายได้ของผมเนี่ยก็ไม่ต่างจากเงินเดือนอะไรนะค่าแรงขั้นต่ำเท่าไหร่นะครับอาจจะมากกว่านิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับ แต่วันหนึ่งผม ก็สามารถที่จะ อดออมแล้วก็มีรูปหล่อมีหลายๆอย่างได้นะครับก็มีคุณแม่ท่าน ช่วยด้วยนะครับ ผมเชื่อว่านะครับถ้าใครศรัทธาท่านจริงนะครับอย่างที่ท่านว่านะครับ ถ้าเชื่อแล้วต้องได้เหมือนอย่างว่านะครับคุณแม่ท่านบอกนะ ถ้าเชื่อแล้วต้องได้เหมือนอย่างว่านะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมมาแนะนำช่องทางในการ หารูปหล่อคุณแม่นะครับ ก็ อาจจะเป็นประโยชน์หรือไม่เป็นประโยชน์ ก็ไม่แน่ใจนะครับแต่ว่า เป็นการแนะนำกันนะครับแล้วก็ ขอให้ทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ ขอบารมีของคุณแม่บุญเรือนโตงบุญเติมนะครับ ได้โปรดอำนวยอวยพรให้ทุกท่านนะครับ มีสุขภาพแข็งแรง มีอายุยืน ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ ขอให้มีแนวชีวิตรุ่งโรจน์กันทุกๆคนนะครับ คุณแม่บุญเรือนท่านบอกว่าลูกๆของแม่ต้องทำสมาธิภาวนา ไม่ทำไม่ได้นะลูก กราบสวัสดีทุกท่านครับขอบพระคุณมากนะครับ